มิส มิส มิสไทยแลนด์ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวปิดอันนี้ก่อน ด่านเดิม ด่านแรกที่เราเจอกันตอนนั้น โอ้โห เป็นครั้งแรกที่เราเจอกัน เราอย่าเจอเจอกันเลย โถ โถ โถกัสเออโถ โถกัสเฮ้อ เฮ้อเออเดี๋ยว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 ยังไม่ทันอะไรเลยเพื่อนบอกว่ากู กูยังไม่ทำอะไรเลย มึงเข้ามาฆ่ากูแล้ว
ไข่มุกธรรมชาติที่มีประสิทธิภาพต้องผ่านการเฟ้นหา
บอบอกได้ไหม
เพื่อปลดล็อกคุณค่าจากแร่ธาตุที่ส่องประกาย สู่ซิตราโพลีไลท์ยูวีโลชั่น
จะเจอวันนี้และสัปดาห์หน้าเราจะเจอกับ
เฟล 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 เฟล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 
ทีมเทนนิสนี้ครับ ที่ชนะอินโดนีเซียไปหกประตูต่อห้า
ไว้อะไรจริงๆ การเฟลจริงๆ
ตอนนี้แข่งขันคู่สองครับ คู่หญิงดีครับเมียนมาเจอกับลาวอยู่ครับส่วนโปรแกรมการอุ่นเครื่องที่สปป.ลาวนะครับก่อนเปิดฤดูกาลไทยลีกของทีม เอสซีจี
เข้าจมูก
เมืองทองยูไนเต็ดแชมป์ไทยลีกจากฤดูกาลที่ผ่านมาครับภาพเห็นอยู่นี้นะครับล่าสุดได้เดินทางถึงท่าอากาศยานนานาชาติวัดไตของนครหลวงเวียงจันทร์ของสปป.ลาวแล้วครับท่ามกลางการต้อนรับที่อบอุ่นจากแฟนบอลชาวลาวจากนั้นนักเตะทั้งหมดเดินทางไปชมประตูชัยที่ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของนครหลวงเวียงจันทร์แห่งหนึ่งครับโดยโปรแกรมในช่วงเย็นจะมีการแถลงข่าวความพร้อมของการแข่งขัน
โอ้ไม่โดนว่ะ อ๋อก็เดเมื่อกี้มัน เมื่อกี้มันรู้สึก
เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดอาเซียนทัวร์ สองพันสิบเจ็ด ที่สโมสร เอส ซี จีเมืองทอง
แอปเปิลทองเป็นชาอุ้ย
ยูไนเต็ดเตรียม
โฮลิชีต
สนามประวัติศาสตร์วันพุธที่
เล่นไหม
ยี่สิบห้ามกราคมที่สัปดาห์ข้างหน้านี้ครับปิดท้ายที่แวดวงเทนนิสกันสักนิดครับเทนนิสของทีมชาติไทยเรานะครับพร้อมแข่งขันเพื่อที่จะสร้างผลงานและชื่อเสียงให้กับประเทศครับเริ่มจากที่เดวิสครับ
ดูด้วยเล่นไหม <laughs> โถกัส
เราเชื่อมั่นว่าจะชนะคูเวตในการแข่งขันโซนเอเชียโอเชียเนียกลุ่มสองระหว่างวันที่ สามถึงห้ากุมภาพันธ์ครับเดือนหน้านี้ที่ประเทศคูเวตได้ครับขณะที่ทีมเฟดคัพทีมสาวไทยจะแข่งในโซนเอเชียโอเชียเนียกลุ่มหนึ่งที่คาซัคสถานก็พักใจนะครับคือวันที่
อุ้ยนึกว่าพลาดนะเมื่อกี้
สองถึงสิบกุมภาพันธ์ก็เชื่อมั่นว่าเราจะ ชนะและไม่ตกชั้นแน่นอนครับ
เมา
ต่อไปที่สวัสดีครับช่วงนี้ลาไปสวัสดีครับ
ปิดไว้ก่อน ปิดไว้ก่อน เราจะดูของเดี๋ยว เอ่อ กางเกงมา
สวัสดีคุณผู้ชมครับนี่คือช็อตเด็ดกีฬาแชมป์กับผมแชมป์ธีรพลครับสำหรับคนรักธรรมชาติสิ่งที่สวยงามที่สุดก็คือสีเขียวและน้ำตกแต่สำหรับคนที่รักกีฬาไม่มีอะไรจะสวยงามไปกว่าเกมบนสนามหญ้าสีเขียวและสุดสัปดาห์ที่เพิ่งจะผ่านไปนั้นบอลยุโรปคู่ไหนมันแต่บอกแล้วเลยครับร้อนมากร้อนมากต้องดับด้วยน้ำครับ
ไม้นี้อัญชะเอ้ย ไม้นี้ค้าไปในนี้เหอะจริงๆ ผู้ชุบ
เริ่มจากภูเก็ตครับลิเวอร์พูลที่เคยเล่นในบ้านแต่โดนทีมอันดับหนึ่งลิเวอร์พูลบุกมายำคาบ้ครับหงแดงอันดับสามแพ้ทีมอันดับยี่สิบสองต่อ
โอ้โหมันใช้นั้นกินอ่ะมันกินนั้นอ่ะ <laughs> โอ้โห ถ้าเราไม่ชิงธนูเราตายแล้วไปแกจริงๆอันนั้นเราไม่รอดจริงนะเพราะว่ามันชุดเกราะเต็มเลยอะ
ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับตลอดฤดูกาลนี้เนี่ยคนดูถูกเวย์นรูนี่กองหน้าในวัย สามสิบเอ็ดนะครับที่ไปแซวเขาว่าโอ้ยหมดสภาพแล้วรูนี่เรานี่หล่อเลยครับเขาขึ้นปั่นฟรีคิกสำคัญให้แมนยูในชุดน้ำเงินครับบุกไปเสมอสองหนึ่งหนึ่งนี่คือประตูที่
มาให้เปลี่ยนไม่เปลี่ยนกางเกงโอ้โห โอ้โห
สองร้อยห้าสิบเป็นประตูประวัติศาสตร์ครับทำให้เวย์นรูนี่เป็นนักเตะที่ยิงประตูเยอะที่สุดของแมนยูเป็นไงฮะพวกวิจารณ์เงียบอ่าคุณผู้ชมครับจบแบบนี้ไปนะฮะแมนยูอยู่ที่หกลิเวอร์พูลอยู่ที่สี่
รู้สึกเราจะเห็นแล้วนะชื่อแวบๆตรงเนี้ย อยู่ไหนอีกสามคน สามคนนี่มันอยู่ไหนวะ
เชลซีนำเป็นจ่าฝูงต่อครับทิ้งอันดับสองอาร์เซนอลอยู่แปดแต้มมาดูบอลเยอรมันครับต้องบอกว่าที่นี่มีโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้กองหน้าที่เก่งที่
ไม่เนียน อ้าว แหลกเหรอ โอ้ยแหลกว่ะ
ในโลกของทีมบาเยิร์นนะฮะอายุ ยี่สิบแปด สูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนต์ฤดูกาลที่ผ่านมาเฉลี่ยยิงสามสิบกว่าลูกทุกเกม
เมื่อกี้เจอแล้วคนหนึ่งอะ
มาเกมล่าสุดครับเลวันในชุดขาวโชว์เหมาสองลูกที่สองนี่โอ้โหจริงๆ
Holy shit
พักอกขวาชนซ้ายซัดบาเยิร์นบุกมาชนะไฟรบวร์ก สองหนึ่งครับนำเป็นจ่าฝูงต่อทิ้งที่สองสามแต้มปิดท้ายบอลสเปนครับคนวงในบอกว่านักเตะที่มีความสำคัญที่สุดของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเซร์คิโอรามอสกองหลังวัยสามสิบคนนี้เป็นทั้งผู้นำและมีช็อตเด็ดในการขึ้นมายิงประตูสำคัญ
โทกัส โทกัส รู้สึกมัน เหมือนจะวางกับดักให้เรานะ อะไรอะไรลูก อะไร
ปีนี้ผ่านไปแค่สิบเก้านัดครับซัดไปแล้วแปดลูกเป็นดาวซัลโวสูงสุดอันดับสี่ของทีม
อู้อู้ติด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 อู้อู้ติดติด โนโน
ทั้งโขกทั้งแทงเรอัลเปิดบ้านชนะมาลาก้า สองหนึ่ง นำไปที่หนึ่งต่อทิ้งที่สองเซบีย่าหนึ่งแต้มแต่แข่งน้อยกว่า
แปลของตัวกลาง อย่ารีบโรสอย่ารีบ เหลือคนเดียวอย่ารีบ เดี๋ยวมึงอีตกเอา
นี่คือวูดดี้เปลี่ยนนะครับ ผมกลายเป็นคนชอบทำอาหาร เพราะอะไรรู้ไหมครับ
อีกคนนึงอยู่ไหนวะ
เพราะกระทะโคเรคิงนี่แหละครับที่ทำให้การทำอาหารที่แรงผมนึกถึงว่าการ
<laughs>
มากขึ้นอย่างที่ทราบกันดีครับว่ากระทะของคุณที่บ้าน
รู้สึกเด็กๆบอกว่าพี่โรสแม่งคลายเกมอยู่มากินขนมโอ้โห
จะเป็นแบบนี้ครับวูดดี้ไม่กล้าใช้กระทะแบบนี้แน่เพราะอาจมีสารตกค้างและเป็นอันตรายได้คงไม่ผิดที่จะใช้กระทะแบบนี้ที่บ้าน
มันเป็นถั่ว อืมมันเป็นถั่ว
จากกระแสของกระทะโคเรคิงที่โด่งดังและได้รับการตอบรับที่ดีมากวันนี้วูดดี้จึงเป็นอย่างยิ่งครับ
ตอนนี้เราหาคนไม่เจออยู่
ที่จะนำเสนอกระทะโคเรคิงรุ่น Diamond Series เหนือกว่าด้วยนวัตกรรมไฟฟ้าเคลือบหินอ่อนทองและชั้นต่างๆรวมแปดชั้นด้วยเทคโนโลยี King Nano
<coughs> หรือว่าเราต้องรอมังกรนะ
ไทเทเนียม coating จึงทำให้กระทะรุ่นนี้แข็งแรง
ถ้ามังกรมานี่คือเราชนะคือมันจะบอกไงว่า
และมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน
ทิศมันอยู่ไหน แต่ไม่รู้ครั้งนี้มันจะบอกไหม
โคเรคิงรุ่น Diamond Series นี้วูดดี้รับรองครับว่าถ้าใช้แล้วจะติดใจอย่างแน่นอนครับแต่ก่อนอื่นให้จดเบอร์นี้ก่อนนะครับเพราะช่วงท้ายเราจะมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับผู้โชคดีที่โทร
เวลามันก็ใกล้ จะหมดแล้ว ไม่อยากเสมอจริงๆพูดเลย หรือว่ามันใช้นั้นเนาะ หรือมันทำ challenge ในนั้นอะ
ที่สร้างจากโคก้นกระทะสร้างจากวัสดุออกแบบเป็นรูปของเพชรเทคโนโลยีระดับนี้การันตีได้เลยครับว่ากระทะนั้นลื่นขึ้นอาหารจะไม่ติดกระทะมากกว่าเดิม
ที่รูป เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่แบบว่า จะกลายเป็นหินจะกลายเป็นดินอะไรเงี้ย
สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นไม่ต้องใช้น้ำมันอีกต่อไปโคเรคิงรุ่น
แสดงชื่อได้ไหม
Diamond Series ใช้ได้ทั้งเตาแก๊สเตาไฟฟ้าและเตา
อยากให้มันแสดงชื่ออะ ถ้าไม่แสดงชื่อเราก็ไม่รู้ว่าอยู่ไหน
โคเรคิงรุ่น Diamond Series แม้จะเจอคราบหนักแค่ไหนก็เช็ดออกง่ายแบบนี้เลยครับ เพราะสิ่งที่คุณจะได้เห็นต่อจากนี้คือเรื่องจริงครับ ไม่ใช่ special effect
หลังไหนจะไม่ต่อทีวะ
ใช้ไฟอ่อนๆและเขาบอกว่ารุ่นนี้กระจายความร้อน
หลังนี้ก็ไม่ต่อ หลังนั้นก็ไม่ต่อ เราต้องเข้าไปดูเว้ย
ที่รู้สึกเหลือเชื่อว่า แล้วก็รู้สึกสนุกไปกับการทำอาหารจริงๆครับ
ว่าใช่แล้วแหละ หลังนี้แหละ
ครับก็คือไม่ต้องใช้น้ำมันลงในการทอดปลา
ใช่ใช่ชัวร์ป้าบป้าบปะราป้าบป้าบ เอาหน่อ สนุกไหม สนุกไหม มันเสียเวลานะรู้ไหม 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 มันเสียเวลานะ มันเสียเวลานะรู้ไหม มันเสียเวลานะรู้ไหม
ถือว่าถูกมากๆ แต่เฉพาะผู้ที่กำลังเห็นโฆษณานี้ออกอากาศอยู่เท่านั้น โทรมาภายใน ห้าสายแรกลดพิเศษ
โคตร โคตรจีจีเลย
พันเก้าร้อย บาท และยังไม่พอ
คือ ถ้ารู้อย่างนี้แอบขนาดนี้เราคือเราสังเกตตรงที่
แถมหนึ่ง
เคยเจออะเข้าใจไหมความที่เราเคยเจอว่า เอ้ยเนี่ย
มูลค่า
มันมีคนมาอ่ะฮะ โอเค อี พี นี้เอาแบบง่ายๆกว่า
โทรเลยครับศูนย์สองหนึ่งสองหก สามหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ก็
หรือ ศูนย์สอง
อย่าลืมกด subscribe กันด้วย
หกหกหก
ตรงนี้ อย่าลืมลืมคลิปเก่าตรงนี้นะ
เราเป็นครอบครัว
แล้วก็ กด subscribe นะ อย่าลืม อย่าลืม
นี่คือลิปสติกไฮเวทมือแท่งเดียวเปลี่ยนได้ถึงสี่สไตล์เท่ทันสีหวานทาทับไลท์
ถ้ามีอะไรอยากถ้าอยากมาเล่น ถ้าอยากจะมาเล่นแล้วก็อยากจะแคสด้วยอ่ะ ให้ทักเฟซมา ไม่ก็ทาง Garena นะ นะคะ
แท่งทาทับ
โอเค บ๊ายบาย
ไลท์
컸다고 생각하는데 어쩌면 내 맘인데 왜 내 맘대로 할 수 없는 건데 밀어내려고 하면 할수록 자꾸 끌려 왜 자꾸 자꾸 끌려 baby. I'm like T T, just like T T. 이런 내 맘 모르고.